งอย่าให้คำว่าศรัทธานะครับมาทำลายความรู้สึก แต่จงใช้ศรัทธาให้เป็นพลัง ศรัทธาในตัวเองนะครับ เชื่อมั่นในตัวเอง เราต่างหากที่พาเราสำเร็จ คนอื่นไม่ได้พาเราสำเร็จ แต่เราสามารถที่จะพาคนอื่นขึ้นฝั่งไปกับเราได้ ถ้าเรายืนหยัดได้ถึงวันนั้น สวัสดีครับ วันนี้นะมีคนถามเข้ามาว่าผมมีวิธีคิดยังไง แล้วก็ทำยังไงถึงยืนหยัดในการทำเกษตรมาจนถึงปัจจุบันนะครับ จากที่เป็นมนุษย์เงินเดือน แล้วก็ออกมาทำเกษตรเต็มตัวสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอตอบให้ เริ่มแรกนะครับ ก่อนที่ผมจะมาทำเกษตร ผมได้จินตนาการแล้วก็สร้างรูปแบบหรือว่าแบบแปลนนะครับ ในสวนในที่นะครับ มาก่อนหน้านี้แล้วอย่างต่ำห้าปีนะครับห้าปีเลยนะครับ ตรงนี้ในรูปแบบหรือว่าการวางแผนต่างๆเนี่ยมันถูกฝังอยู่ในหัวผมอย่างชัดเจน โดยการใช้จินตนาการนะครับ แล้วก็บวกกับการวาดวาดแปลนต่างๆนะครับ จนในหัวมันมันเห็นเป็นรูปธรรมครับ มันเห็นเป็นรูปธรรมนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นมนุษย์เงินเดือนปกติครับ พอเรามั่นใจแล้วว่ามันเป็นรูปธรรมปุ๊บ เราถึงตัดสินใจออกออกจากงานนะครับ แล้วก็มาลุยเกษตรแบบเต็มตัวนะครับ ถามว่าก่อนหน้านี้มีคนเห็นด้วยไหม ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาครับ คงไม่มีใครเห็นด้วยนะครับ แม้กระทั่งครอบครัวนะครับ ไม่มีใครเข้าใจครับ ผมต้องได้มา มาเริ่มต้นนะครับ โดยการที่ผมต้องมาอยู่ตัวคนเดียวนะครับ ก่อน แล้วก็ลงมือทำนะครับ เพราะไม่มีใครเห็นด้วย แม้กระทั่งครอบครัวนะครับ พ่อแม่ก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ธรรมดาครับ ช่วงแรกนะครับ ก็คือเขาก็ต้องให้เราเลือกจากที่นี่ให้ได้ครับ เพราะว่าเราต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่าพ่อแม่เราผ่านเรื่องราวพวกนี้มาก่อน หรือว่าเขามีประสบการณ์มาก่อน แล้วเขาผิดพลาดจากตรงนี้ เขาเลยไม่อยากให้ให้เรามาอยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็เลยต้องใช้คำพูดที่มันเจ็บๆ เพื่อให้เราออกจากที่นี่ไปทำงานเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมดื้อครับ ไม่ยอมไปนะครับ ก็คือพอในในหัวมันถูกฝังมาอย่างชัดเจนนะครับ ผมก็เลยไม่ยอมให้ใครครับมาขโมยสิ่งที่ผมวาดภาพอยู่ในหัวจนมันมันเป็นรูปธรรม ผมถึงบอกน้องปัดหรือว่าลูกของผมครับว่า ถ้าวันเนี้ย เราคิดแล้วเรามั่นใจ เราฝังในความคิดมาอย่างมั่นใจแล้วนะครับ จงอย่าให้ใครนะครับมาขโมยสิ่งที่เราคิดเนี่ย หรือว่าสิ่งที่เราวาดภาพไว้ในหัวจนเห็นภาพครับ จงอย่าให้ใครมาขโมยออกไปแค่นั้นเองนะครับ หลายคนคิดมาเป็นสิบสิบปีพอ มาเจอตู้มเดียวครอบครัวไม่ยอมให้ทำ ก็ถอยนะครับ แต่ผมนะครับเลือกที่จะ ใช้คำว่าศรัทธาให้เป็นนะครับ ผมบอกคำนี้ กับลูกนะครับว่าจงอย่าให้คำว่าศรัทธาเนี่ย มาทำลายความรู้สึก หรือฝากความรู้สึกไว้กับคำว่าศรัทธา นะครับ จงศรัทธาให้เป็นให้คำว่าศรัทธาเนี่ยมาสร้างพลังนะครับสร้างพลังสร้างวิธีคิด ให้กับตัวเรา แต่อย่าให้คำว่าศรัทธามาทำลายความรู้สึก หรือ บั่นทอนชีวิตเรานะครับ ที่ผมพูดคำนี้คือ หลายคนเลือกที่จะ ใช้คำว่าศรัทธาแบบผิดๆนะครับ โดย เอาความรู้สึกไปฝากกับคำคำนี้นะครับ หรือฝากไว้ผิดคนนะครับ เลือกที่จะไปศรัทธาคนนั้นศรัทธาคนนี้ แทบทุกคลิปที่ผม พูดออกไปนะครับผมจะบอกเสมอว่าวันนี้ ผมแค่ วางแนวทางหรือว่า สร้างรูปแบบ ไว้ให้ดูนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมสร้างลู่ทางให้คุณต้องเดินตามผมนะครับ ผมบอกลูกแบบนี้เหมือนกัน วันนี้ไม่ต้องมาศรัทธาพ่อ แต่จงเอารูปแบบหรือแนวทางที่พ่อทำไว้น่ะไปปรับใช้ กับตัวเอง สิ่งที่ ควรศรัทธาที่สุด คือตัวเราครับ คือตัวเราเอง ที่จะทำให้เราสำเร็จหรือไม่สำเร็จ อยู่ที่ตัวเราครับ วันนี้ผมเลือกที่จะศรัทธาตัวผมตั้งแต่แรกแล้วก็ยืนหยัดนะครับแล้วก็ทำมา โดยที่ผมกล้าพูดว่าผมไม่เคยหยุด นะครับทำ ทำหรือว่าวันไหนที่ผม เริ่มเริ่มปล่อยตัวผมก็จะเตือนสติผมกลับคืนมาว่าวันเนี้ย ต้องกลับมาทำเหมือนเดิมนะปฏิบัติตัวให้ได้เหมือนเดิมนะ นะครับ เพราะผมรู้ว่าผมต่างหากที่พาผมไปสำเร็จได้ พ่อผมก็ไม่สามารถ ทำให้ผมสำเร็จได้แม่ผมหรือว่าครอบครัวผม อยู่ที่ตัวผมต่างหากผมใช้คำเนี้ย กับตัวผมมาตลอดคือว่าเทวดามาลองใจนะครับ ว่ามึงจะทำถึงวันนั้นไหม แต่ถามว่าวันเนี้ย สิ่งที่เราเราวาดฝันจนเห็นภาพครับ เรามั่นใจว่ามันสำเร็จแน่นอน แต่จะยืนหยัดได้ถึงวันนั้นไหมแค่นั้นเองนะครับพอมีใครมาว่ามีใครมานั่นปุ๊บผมก็จะพูดว่า อ่ะเทวดาแน่นอนมาเข้าสิงแล้วก็มาลองใจไม่ยอมย่อท้อไม่ยอม ลดละนะครับผมใช้คำนี้นะครับมันก็เหมือนการการหลอกตัวเองแต่ หลอกยังไงก็ได้ให้เราให้เราสบายใจไว้ก่อนเพื่อให้เรา มีกำลังที่จะทำต่อ พอมีคนมาดูถูกปุ๊บอ่ะผมจะใช้คำนี้เลยเทวดามาลองใจแน่นอนนะครับ แล้วผมก็ลงมือทำ ยิ่งมีคนมาว่าอย่างนั้นงี้นี่ผมยิ่งลงมือทำนะครับ ผมอยากให้เอาเทคนิคนี้ลองไปใช้ดูนะครับ เอามาอุปสรรคอะไรต่างๆนี่มีไหมโอ้โหโคตรเยอะ สิ่งที่ผมวางไว้นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหัวครับพอทำจริงปุ๊บตูม ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ผลท้ายเราต้องมาปรับแก้ปรับแก้ปรับเปลี่ยนปรับแก้ปรับเปลี่ยน เหมือนคำทางครับ เหมือนคำทางไปเรื่อยนะครับ แต่ตอนนี้พอเราทำจนเข้าใจเนี่ย ตอนนี้ ผมกล้าพูดว่า ผมเริ่มคำมาถูกทางนะครับ แล้วก็รู้ว่า ข้างหน้าเราจะได้ใช้ชีวิตยังไงนะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วว่า ผมขออีกห้าปีนะครับก็คือผมจะเกษียณตัวเองคือไปใช้ชีวิต โดยโดยจะจัดสรรตรงเนี้ยให้เป็นระบบ ให้ได้มากที่สุด สำหรับผมแล้วนะครับ สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดณปัจจุบันนะครับก็คือ ครอบครัวพ่อแม่นะครับ มีความสุขในสิ่งที่ผมทำ และเห็น แล้วก็เชื่อมั่น นี่คือคือสิ่งที่ผมภูมิใจนะครับ ณปัจจุบันนะครับ ในครอบครัวไม่ว่าพี่ป้าน้าอานะครับพ่อแม่ หันมาช่วย ทั้งหมดนะครับผมรู้สึก ตรงนี้คือสิ่งที่ ภาคภูมิใจนะครับ แต่วันนี้เราเราจะทำยังไงที่ให้เรายืนหยัดได้จนถึงวันนี้ให้ได้แค่นั้นเองนะครับ หลายคนนะครับวาดฝัน เป็นมนุษย์เงินเดือนวาดฝันเรื่องเกษตรจนแบบเห็นภาพพอกลับมาลงมือทำจริงๆถูกคนนั้นคนนี้ว่า ผลสุดท้าย ถอย อันเนี้ยครับคือคือคุณไม่ไม่เลือกที่จะศรัทธาตัวเอง คุณเลือกที่จะ ไปฝากคำว่าศรัทธาไว้กับคนอื่นฝากความรู้สึกไว้กับคนอื่น ผมไม่ยอมครับ วันนี้เริ่มต้นตั้งแต่ไม่มีอะไรผมมากางเต็นท์นอนเลย นะครับ มากางเต็นท์นอน มาใช้ชีวิตแต่ก่อน ผมอยู่ใน กลุ่มมนุษย์เงิน มนุษย์เงินเดือน สู่วิถีเกษตร คือคนที่ติดตามผมหรือว่าเห็นผมตั้งแต่แรกเนี่ย ผม แต่ก่อนนี่ ต้องมาก่อไฟ นอนบนแคร่แล้วก็ อยู่งั้นนะครับ ฝนตกก็คือ เปียกอะครับ เราทดสอบจิตใจเราจนมาถึงวันเนี้ย นี่คือสิ่งที่ภาคภูมิใจต่างหาก หลายคนที่ผมเข้ามาหาผมมาถามเรื่องพวกนี้ผมบอกเลยนะว่า สำคัญที่สุดคือพื้นฐานจิตใจ นะครับ พื้นฐานจิตใจตัดสินทุกอย่างนะครับวันนี้ต่อให้คุณเก่งขนาดไหนเป็นอัจฉริยะหรือว่าเป็นคนที่ฉลาดที่สุด เก่งที่สุดแต่ถ้าวันนี้คุณไม่มีเรื่องพื้นฐานจิตใจนะครับ ยังไงคุณก็ไปไม่รอด ผมถึงฝาก หลายๆคนนะฮะที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็ ติดตามผมอยู่ สิ่งที่จะตัดสินเราจริงๆนะครับมันคือเรื่องพื้นฐานจิตใจนะครับ แล้วก็ลงมือทำเมื่อทำปุ๊บเราจะเข้าใจ พอเข้าใจปุ๊บเราก็จะมีวิธีคิดนะครับ แต่ถ้าวันนี้เราคิด คิดอย่างเดียวแล้วไม่ลงมือทำผลท้ายเราจะเป็นคนที่ เพ้อเจ้อหรือว่า ฟุ้งซ่านครับเรื่องนี้ยังคิดไม่จบคิดเรื่องใหม่อีกอันเนี้ย ไม่โอเควิธีคิดต้องบวกบวกการกระทำเข้าไป นะครับถึงจะได้คำตอบศรัทธาในตัวเองนะครับเชื่อมั่นในตัวเอง เราต่างหากที่พาเราสำเร็จ คนอื่นไม่ได้พาเราสำเร็จ แต่เราสามารถที่จะพาคนอื่น ขึ้นฝั่งไปกับเราได้ถ้าเรายืนหยัดได้ถึงวันนั้น นะครับ จงอย่าให้คำว่าศรัทธานะครับมาทำลายความรู้สึก แต่จงใช้ศรัทธาให้เป็นพลังฝากอีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับไว้ ให้กับ หลายๆคนที่คิดจะท้อหรือว่าเพิ่งเริ่มทำเกษตร จงใช้วิธีคิดให้เป็นนะครับแล้วก็มาปรับเปลี่ยนให้เป็นพลังครับ ฝากคลิปดีๆนี้ไว้อีกหนึ่งคลิปครับ ครับผม สวัสดีครับ
สู้ๆได้พี่น้อง สู้สู้